ตนนี้มีชื่อว่ายอจลอแล้วยักษ์นั้นก็เหมือนจะตกใจด้วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงโซฟี่หรอกเขาก็ตกใจมากๆแล้วยักษ์เนี่ยก็ได้เดินมาหาเขาหลังจากนั้นโซฟี่ก็คุมโปงแต่ยักษ์ตนนี้ก็ได้คว้าเขาออกมาจากห้องดูเหมือนว่าเขาจะลักพาตัวโซฟี่ไปนั่นเองครับแล้วระหว่างที่ยอจลอวิ่งซอกซอนไประหว่างเมืองก็เผยให้เห็นว่าเขาเนี่ยมีทักษะในการหลบและตบตามนุษย์เป็นอย่างดีเลยครับแล้วยอจลอเนี่ยเขาก็วิ่งไปวิ่งไปผ่านทั้งถนนป่าภูเขาแล้วก็ทะเลและดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะวิ่งเร็วเอามากๆเลยนะครับและสุดทางที่เขาวิ่งมานั้นเขาก็ได้กระโดดมายังปล่องเมฆแล้วเหมือนว่านี่จะเป็นโลกอีกโลกหนึ่งเลยครับและสุดท้ายก็มาถึงที่อยู่อาศัยของยจลอแล้วยจลอเนี่ยก็นำโซฟี่ไปแขวนไว้นะครับแล้วเหมือนว่ายจลอเนี่ยเขากำลังจะทำอาหารและอย่างว่าเลยครับโซฟี่เขาก็ต้องพยายามหนีอยู่แล้วแล้วเขาก็ได้เดินไปที่หน้าต่างแต่โซฟี่เนี่ยเขาก็ดันซุ่มซ่ามากๆเลยไปเตะโดนข้าวของของยจลอจนเขานั้นรู้ตัวแล้วเดินมาหาพร้อมทำสีหน้าหงุดหงิดแล้วพูดว่าไม่มีที่ให้เธอไปนอกจากเธอมีปีกฉันหิวแล้วด้วยถึงเวลากินแล้วแล้วยจลอเนี่ยก็ได้เอามือดันหน้าต่างแล้วพลิกกลับมาโดนโซฟี่ให้มาตกที่กระทะแล้วโซฟี่ก็ถามเขาว่าที่นี่ที่ไหนยักษ์เนี่ยก็ตอบว่าที่นี่ดินแดนยักษ์ไงสักพักเนี่ยพวกเขาก็ได้ยินเสียงยักษ์แล้วยจลอเขาก็เปิดหน้าต่างไปดูแล้วโซฟี่เขาก็ตกใจนะครับเลยถามยจลอไปว่าที่นี่มียักษ์แบบคุณอีกหรอแล้วยจลอเนี่ยก็บอกเธอว่าที่นี่เนี่ยมียักษ์จอมเขมือบยักษ์เคี้ยวกระดูกยักษ์จอมกอดยักษ์กินเด็กยักษ์กินเลือดเนื้อยักษ์กินตับไตไส้พุงยักษ์เจ้าชู้ยักษ์ดูดเลือดยักษ์แล่เนื้อแล้วโซฟี่เนี่ยเธอก็กลัวแล้วบอกกับยจลอว่าได้โปรดอย่ากินหนูแล้วยจลอตอบกลับมาว่าเธอคิดว่าฉันเป็นยักษ์แล้วต้องกินคนเป็นอาหารหรอพร้อมกับขำออกมานะครับพร้อมทั้งบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้ชอบเนื้อมนุษย์แล้วโซฟี่เขาก็ถามยจลอว่าแล้วคุณเนี่ยเป็นยักษ์ประเภทไหนแล้วจะขโมยหนูมาทำไมแล้วยจลอเนี่ยก็ตอบกลับเขาไปว่าฉันเนี่ยไม่ได้อยากขโมยเธอมาหรอกแต่ฉันอดคิดถึงพ่อแม่เธอไม่ได้แล้วโซฟี่เนี่ยเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่มีพ่อแม่พวกเขาตายตั้งแต่เธอเนี่ยเล็กๆแล้วพร้อมทั้งบอกกับยจลอนะครับว่าขโมยหนูมาจากบ้านเด็กกำพร้ายังไม่รู้ตัวอีกหรอแล้วยจลอเนี่ยก็ตอบว่าเขาไม่รู้พร้อมมาถามกับโซฟี่ว่าแล้วมีความสุขหรือเปล่าแล้วโซฟี่เนี่ยเธอก็ได้บอกว่าที่นั่นน่ะไม่มีความสุขเลยโดนแม่บ้ารังแกตลอดพอโดนทำโทษเนี่ยก็ต้องไปอยู่ห้องใต้ดินมืดมิดแล้วเขาก็ถามกับยจลอว่าแล้วยักษ์ตัวอื่นเนี่ยเขาใจดีเหมือนคุณไหมแล้วยจลอก็ตอบเขาไปว่าเสียใจด้วยยักษ์เนี่ยจะกินเธอหมดในคำเดียวพร้อมต้องบอกนะครับว่าเขาเนี่ยสูงเพียง24ฟุตเล็กใจร่อยในดินแดนนี้และโซฟี่เนี่ยเขาก็สงสัยนะครับก็เลยถามกับยจลอว่าจับเขามาทำไมแล้วยจลอเนี่ยก็บอกว่ากลัวโซฟี่เขาตะโกนและบอกกับคนอื่นๆว่าเจอยักษ์และผู้คนเนี่ยก็จะพากันมาจับตัวยจลอแล้วนำไปขังพร้อมกับโชว์เหมือนสิงสาราสัตว์แล้วหลังจากนั้นยจลอก็นำโซฟี่ไปไว้บนหอสังเกตการเรือและสักพักยจลอก็หยิบขวดแก้วเรืองแสงออกมาและโซฟี่ก็ถามว่าในโหลนั้นคืออะไรคะแล้วเขาก็ตอบกลับว่าความฝันและโซฟี่เนี่ยเขาก็บอกว่าความฝันเนี่ยไม่ใช่สิ่งของแล้วเธอเป็นคนไม่มีความฝันเป็นคนนอนไม่ค่อยหลับแต่เหมือนว่ายจลอก็ไม่สนใจนะครับแล้วก็หยิบหนังสือของโซฟี่มาอ่านสักพักเนี่ยโซฟี่เขาก็หลับและต่อมาเหมือนยจรเนี่ยจะรีบทำอะไรสักอย่างหนึ่งเขาวิ่งไปสับคันโยกทางไปที่ลับในห้องของเขาแล้วบันไดก็เลื่อนลงมาแล้วเขาก็วิ่งไปอีกฝั่งพร้อมทั้งสับคันโยกอีกครั้งหนึ่งแล้วบันไดพร้อมประตูก็ได้ปิดลงและภายในห้องลับของยจรเนี่ยก็มีแต่โหลความฝันเต็มไปหมดเลยแล้วเขาก็ได้หยิบโหลสีแดงมาแล้วเหมือนว่าเขากำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งตัดภาพไปที่โซฟี่เขาเนี่ยได้ยินเสียงกรนของยจร สักพักเนี่ยเขาก็ได้ปลดสมอเรือ แล้วเรือก็ดันหน้าต่างจนเปิดออกมา เธอก็ได้วิ่งหนี แล้วจู่ๆเนี่ยก็มีมือยักษ์โผล่มาจากดิน แล้วลากโซฟี่มาเพื่อที่จะกิน แล้วโซฟี่เนี่ยก็เหลือบไปเห็นยจลแล้วเธอเนี่ยก็ได้ขอความช่วยเหลือจากยจลแล้วยจลเนี่ยก็ไม่ได้สนใจ พร้อมกับเดินกลับเข้าไปในบ้าน แล้วยักษ์ก็กินโซฟี่ในทันที และสักพักโซฟี่ก็สะดุ้งตื่น และบอกว่ายจลเนี่ยเป็นคนทำยจลก็ตอบนะครับว่าเธอเนี่ยเดาถูก คือเขาเนี่ยพยายามที่จะทำให้โซฟี่เนี่ยรับรู้ถึงภัยข้างนอก และสักพักเนี่ยยจลเขาก็ได้ยกน้ำสีเขียว มีฟองมาเทใส่แก้ว ส่วนโซฟี่ก็ถามด้วยความสงสัยว่ามันคืออะไร แล้วเขาก็ตอบกลับว่ามันคือฟ็อกสกอตเตอร์แล้วโซฟี่เนี่ยเธอก็ถามว่าทำไมฟองฟู่ผิดทาง แล้วยจลเนี่ยก็บอกว่าถ้าฟองฟู่ขึ้นมันจะทำให้เรอเหม็นออกปาก และถ้าฟองลงเนี่ยมันจะมีลมปุ่นปุ้น แล้วบอกว่านี่แหละคือความสุขที่แท้จริง พร้อมกับยกซดเลยครับ แล้วยจลเนี่ยก็ได้ตดโชว์เลยครับ แล้วอย่างที่เห็นครับสามารถลอยได้เลยทีเดียว พร้อมทั้งสนุกและก็ขำขันกันไป และสักพักก็มียักษ์อีกตัวหนึ่งเข้ามาเรียกยจลและเขาก็เปิดประตูเข้ามา แล้วถามว่ายจลอยู่บ้านไหม แล้วเขาเนี่ยเรียกยจลว่าแคละแล้วเขาก็ถามว่าทำไมส่งเสียงดังยับยับอยู่คนเดียว แกยับยับอยู่กับใคร แล้วยจลเนี่ยก็ถามกับยักษ์ตนนั้นนะครับว่าทำไมวันนี้ถึงตื่น แล้วยักษ์ตัวใหญ่เนี่ยก็ตอบว่าก็แกยับยับเสียงดังฉันก็เลยตื่น แล้วยักษ์ตัวใหญ่เนี่ยก็บอกกับยจลว่าเขาเนี่ยเป็นแผล อยากจะให้ยจลทำแผลให้หน่อย แล้วยจลเนี่ยก็บอกว่าเราต้องไปเอาน้ำก่อน แล้วเหมือนท่าทางของยักษ์ตัวใหญ่เนี่ยเขาจะกลัวน้ำเอามากๆเลยนะครับ และสักพักเนี่ยยักษ์ตัวใหญ่เหมือนจะได้กลิ่นของโซฟี่ โซฟี่เธอก็เลยมุดเข้าไปในแตง แล้วยักษ์ใหญ่ก็ถามว่าแกมีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่อีกแล้วหรอ ฉันได้กลิ่นของมนุษย์ ถ้าเจอฉันจะกินมัน แล้วต่อมาเขาก็ตามหาเลยนะครับ แล้วยักษ์ใหญ่ก็ได้ถือแตงขึ้นมา พร้อมดมแล้วบอกว่ากลิ่นข้างนอกมันน่าเกลียด แต่กลิ่นข้างในหอมหวานคุ้นมาก ระหว่างที่ยักษ์ตัวใหญ่จะกินนั้น โซฟี่เนี่ยเธอก็ได้ขยับออกมา แล้วยจลก็เห็นเข้า ก็เลยบอกให้ยักษ์ใหญ่ว่าเดี๋ยวก่อน เขาเนี่ยตกใจ เพราะไม่รู้ว่าโซฟี่เนี่ยเขาจะไปหลบข้างในแตง แล้วยักษ์ใหญ่ก็เอาทิ้ง พร้อมกับบอกว่าฉันเกลียดผักเพราะมันเหม็นเขียว แล้วก็กลับออกไป แล้วก่อนที่เขาจะออกไปนั้น เขาก็บอกกับยจลว่าแคละนายคือความอับอายของพวกยักษ์ แล้วหลังจากนั้นโซฟี่ก็ออกมาจากแตง แล้วยจลเนี่ยก็พาตัวเขาไปยังห้องลับ แล้วก็นำโซฟี่มาล้างตัวให้สะอาด โซฟี่เนี่ยเขาก็ตัวเปียกก็เลยถามกับยจลว่ามีชุดใหม่ให้หนูใส่ไหมยจลเนี่ยก็นำผ้ามาเทเป็นกลองเลยนะครับ หลังจากนั้นยจลก็เดินไปที่โพรงไม้ พร้อมกับทั้งเป่าเพื่อเป็นการปัดฝุ่นนั่นเอง แล้วยจลเนี่ยเขาก็ได้หันหน้ากลับมาหาโซฟี่นะครับ แล้วก็เห็นโซฟี่ใส่เสื้อเชิ้ตสีแดง เขาก็ตกใจเล็กน้อย แต่เขาไม่ได้พูดรายละเอียดอะไรเลย ต่อมาโซฟี่ก็ถามว่าลุงทำงานอะไร ยจลเขาก็ตอบกลับมาว่าจับความฝันไงล่ะ หลังจากนั้นยจลก็นำตัวโซฟี่ขึ้นไปอยู่บนโพรงไม้ แล้วเขาก็บอกกับโซฟี่ว่าเขาจะไปทำงาน เขาจับความฝันเป็นกิจวัตร แล้วโซฟี่เนี่ยเธอก็ได้ใส่แว่นตา แล้วก็ต้องตะลึงเมื่อเจอกับโหลแก้วความฝันที่สวยงามและก็มากมายเหลือเกิน แล้วสักพักเนี่ยเธอก็แอบออกมา แล้วก็ขึ้นไปบนกระเช้าของยจลมันก็ได้ไหลไปหายจลเลยนะครับ แล้วเธอเนี่ยก็บอกกับยจลว่าคุณปิดบังหนูไม่ได้ เพราะว่าหนูอยากไปเก็บความฝันด้วย และทั้งตื้อและก็งอแงด้วยนะครับยจลเนี่ยก็ต้องจำใจไปด้วย แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้เดินออกมา แล้วเจอกับพวกยักษ์ตัวใหญ่ที่กำลังนอนหลับอยู่ แล้วยจลเนี่ยก็บอกกับโซฟี่ว่ากลั้นหายใจไว้ เพราะว่าเราเนี่ยต้องได้เดินผ่านยักษ์พวกนั้น และจุดหมายของพวกเราก็คือปลายยอดภูเขาตรงนั้น และในระหว่างที่พวกเขานั้นได้เดินข้ามยักษ์อยู่ มันก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากมากเลยนะครับ และจู่ๆก็มียักษ์ตัวหนึ่งจับขาของยจลจนล้ม แล้วโซฟี่เนี่ยก็ได้ตกลงไป แล้วหลังจากนั้นพวกยักษ์ทั้งหมดเนี่ยก็ได้ตื่นขึ้นมา โซฟี่เนี่ยเธอก็ได้วิ่งไปหลบในซากของรถยนต์ แต่ระหว่างที่เขากำลังวิ่งอยู่นั้นผ้าห่มของโซฟี่ได้ตกลง แล้วหลังจากนั้นยักษ์ตัวใหญ่พวกนี้เนี่ยก็ได้กลั่นแกล้งยจลทั้งโยนทั้งยก ต่อมายักษ์พวกนั้นก็ได้ถือรถที่มีโซฟี่อยู่ข้างในไปบนเขาฝั่งซ้าย แล้วนำยจลพร้อมรถขยะขึ้นไปยังภูเขาฝั่งขวา แล้วยักษ์ฝั่งซ้ายเนี่ยก็เหยียบรถทั้งสองคันคล้ายๆกับรองเท้าสเก็ตเลยครับเขาเนี่ยจะถลายลงมา แล้วยจลเนี่ยก็ได้อยู่บนรถเก็บขยะ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ไหลลงมาพร้อมกัน แต่รถคันขวาที่ยักษ์ตัวนั้นได้เหยียบเนี่ยมีโซฟี่อยู่ข้างใน หลังจากนั้นโซฟี่เขาก็หักพวงมาลัยจะทำให้ขายักษ์ตัวนี้เนี่ยอ้าออก แล้วหัวของยจลก็กระแทกเป้าเข้าอย่างจัง แล้วยักษ์ที่เหลือก็ขำขันกันนะครับ แล้วสักพักฝนมันก็ตกลงมา แล้วยักษ์ตัวใหญ่พวกนี้นะครับเขาเนี่ยกลัวน้ำมากๆพวกเขาก็เลยหาที่หลบกันหัวซุกหัวซุนเลยครับ แล้วยจรเนี่ยก็นำโซฟี่เข้ามาอยู่ในกระเป๋า แต่โชคดันไม่เข้าข้าง ยักษ์จอมเขมือบเนี่ยเขาได้เจอผ้าห่มของโซฟี่ที่มีกลิ่นของมนุษย์ติดอยู่ในอุ้งเท้า เขาก็เลยรู้ว่ายจรเนี่ยซ่อนมนุษย์ไว้ แล้วหลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่พวกโซฟี่เขาเดินทางมาถึงยอดภูเขา และพวกเขาก็ได้เดินทะลุหมอกควันที่หนามาก พอผ่านทะลุเข้าไปแล้วก็เห็นว่าท้องฟ้านั้นกลายเป็นกลางคืน พร้อมกับมีดวงดาวซะงั้น แล้วที่นี่แหละก็คือที่ทำงานของยจลและยจลเขาก็บอกกับโซฟี่ว่าเขาเนี่ยมีความสามารถในการรับฟังเสียงทุกสรรพสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเต่าทองหรือมดคุยกัน รวมถึงต้นไม้ ไม่เว้นแต่ดวงดาวเลยนะครับ พร้อมทั้งเสียงกระซิบของผู้คน แล้วโซฟี่เขาก็ได้เดินมาที่หนองน้ำแล้วมองลงไป ก็เจอกับแสงระยิบระยับตา แสงพวกนั้นก็คือความฝันนั่นเองครับ แล้วยจลก็บอกกับโซฟี่ว่าเคยมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเรียกเขาว่ายักษ์ใหญ่หัวใจหล่อนั่นแหละครับจึงเป็นที่มาของคำว่ายจลแล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้โดดไปที่ในน้ำและอยากกับมีอีกโลกข้างในน้ำเลยนะครับหลังจากนั้นยจลก็บอกให้โซฟี่เนี่ยกระโดดตามมาได้เลยโซฟี่ก็เลยไม่รอช้ากระโดดตามยจลไปเลย แล้วที่นี่ก็เป็นที่ฝันของยจลเริ่มต้น และภาพก็เผยให้เห็นว่าดวงฝันเนี่ยมันเกิดขึ้นจากใบไม้หยดลงมาอย่างกับน้ำเลยครับและยจลเนี่ยเขาก็ได้เหลือบไปเห็นความฝันสีส้มเป็นฝันที่แสนดี แล้วก็หาเจอได้ยากมาก แล้วยจลเขาก็ตามจับมัน แต่เหมือนว่าจะจับยากเอามากๆเลยนะครับต่อมาฝันสีส้มก็ลอยมาหาโซฟี่อย่างช้าๆแล้วยจลก็เลยจับได้ แล้วเขาก็บอกกับโซฟี่ว่าเหมือนฝันนี้มันจะรู้จักกับเธอนะ ต่อมายจลก็บอกให้โซฟี่เนี่ยลองไปตามจับฝันดูสิ แล้วหลังจากนั้นโซฟี่เขาก็ได้วิ่งตามจับฝันนะครับ แล้วระหว่างที่โซฟี่เขาวิ่งจับความฝันสีเขียวอยู่นั้น ก็มีความฝันสีแดงวิ่งมาชน และโซฟี่ก็เปลี่ยนเป้ามาจับความฝันสีแดงแทน แต่ยจลก็เหลือบไปเห็นนะครับ เหมือนฝันดวงนี้เนี่ยจะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ และสุดท้ายโซฟี่เขาก็ยังจับได้ แล้วก็นำไปให้ยจลยจลก็บอกกับโซฟี่นะครับว่านี่เป็นความฝันที่ร้ายกาจที่สุด หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้กลับลงมา โซฟี่ก็ถามว่าแล้วเราจะไปไหนต่อ ยจลก็ตอบกลับว่าไปส่งความฝันไงล่ะ แล้วภาพก็ตัดมายังในเมือง แล้วก็เผยให้เห็นว่ายจลเนี่ยกำลังที่จะเป่าแทมเป็ตพร้อมประจุโหลความฝันไว้ แล้วเป่าไปยังเด็กคนหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ดูเหมือนว่าเด็กคนนั้นเนี่ยจะฝันดีเอามากๆเลย พอยจลแจกจ่ายความฝันเสร็จหมดแล้วเนี่ยพวกเขาก็จะกลับไปยังดินแดนยักษ์และในระหว่างที่พวกเขานั้นกำลังกลับยจลเนี่ยก็บอกว่าเขาได้ยินเสียงความเศร้า และพวกเขาก็ได้ไปเจอกับพวกเหล่ายักษ์ตัวใหญ่ที่กำลังจะเดินผ่านพวกเขาไป แล้วก็เผยให้เห็นว่ายักษ์พวกนี้เนี่ยกำลังลักพาตัวเด็กไปกินนั่นเอง ต่อมาโซฟี่เขาก็ถามถึงผ้าห่มของเขานะครับที่ได้ตกไป เธอบอกว่าเธอหาไม่เจอ แล้วก็พูดว่ามันน่าจะตกในดินแดนยักษ์ แล้วยจลเนี่ยก็คิดหนักเลย และต่อมาภาพก็ตัดมายังที่ที่หนึ่งโซฟี่เนี่ยก็ได้ตื่นมาหน้าตึกเด็กกำพร้าของเขานั่นเอง แล้วเขาก็มองหายจลก็ไม่เจอ ทั้งตะโกนหาเลยนะครับ แต่ว่ามันเสียงดังมาก ยจลเนี่ยก็เลยตอบกลับไปว่าเธอทำผ้าห่มตกไว้ อยู่กับฉันเธอไม่ปลอดภัยแล้ว แล้วก็เล่าว่ามีเด็กชายคนหนึ่งเขาสอนฉันอ่านหนังสือ แล้วเสื้อแจ็คเก็ตที่เธอใส่นั่นน่ะมันคือของเขา ฉันควรกลับมาส่งเขา แต่คิดได้ก็สายไปแล้วนั่นแสดงว่าเด็กผู้ชายคนนั้นได้ตายไปแล้วนั่นเองครับ แล้วยจลเนี่ยก็เดินหนีไป แล้วโซฟี่เนี่ยเขาก็เดินกลับเข้ามายังห้องเด็กกำพร้า โซฟี่เขาก็พูดว่ายจลคุณได้ยินเสียงของมดคุยกัน ได้ยินเสียงดวงดาว คุณยังได้ยินเสียงหนูไหม แล้วเธอเนี่ยก็ทำท่าที่จะกระโดดจากระเบียง จากนั้นก็กระโดด สุดท้ายยจลก็มารับไว้ แล้วภาพก็ตัดมาที่ดินแดนยักษ์ แล้วเผยให้เห็นว่าพวกยักษ์ร้ายเนี่ยกำลังแอบจ้องมองอยู่ และภาพก็ตัดมาอีกที่ห้องลับของยจลจู่ๆก็มีเสียงเรียกว่าแคละยจลเนี่ยก็หันมาหาโซฟี่บอกว่าให้ไปหาที่ซ่อนเร็ว แล้วหลังจากนั้นยักษ์ตัวนั้นก็กางร่มเข้ามาในห้องลับของยจลแต่เขาไม่ได้มาคนเดียว มายกทีมเลยครับ แล้วก็พูดว่าแกซ่อนคนไว้ แล้วพวกเขาเนี่ยก็ตามหาโซฟี่เลยนะครับ และโซฟี่เนี่ยก็วิ่งหาทางหลบพวกยักษ์ แล้วยักษ์ร้ายพวกนี้นะครับก็ตามหาจนห้องของยจลเละไปหมดเลย หลังจากนั้นโซฟี่ก็เดินมาเจอห้องเล็กๆห้องหนึ่งที่เหมือนว่ามีคนเคยอาศัยอยู่มาก่อน แล้วเธอก็เดินสำรวจก็เจอกับภาพวาดแผ่นนี้น่ารักมากๆเลยครับ หลังจากนั้นยักษ์จอมเขมือบเนี่ยก็ได้กลิ่นเธอ เขาก็เลยเอานิ้วสอดแย่ๆหาดู ต่อมายจลเนี่ยเขาก็เริ่มฉุนแล้วนะครับ ก็เลยเอาไม้จุดไฟเนี่ยไปตียักษ์ และดูเหมือนว่ายักษ์พวกนี้เนี่ยจะขี้กลัวมากๆเลยนะครับ แล้วยักษ์พวกนี้เนี่ยก็ได้ออกไป และดูเหมือนว่าสภาพห้องของยจลเนี่ยจะเละไปหมดเลย ต่อมาโซฟี่เนี่ยก็บอกกับยจลว่าเขาเนี่ยมีแผนแล้ว เราต้องไปขอราชินี เราต้องขอให้พระองค์ช่วยเหลือ ยจลเขาก็เห็นด้วยนะครับ หลังจากนั้นพวกเขาก็จะทำให้พระราชินีเนี่ยฝันร้าย ยจลเนี่ยก็ปรุงแต่งความฝันให้มียักษ์9ตัว มีทหารด้วย ใส่ยจลไปด้วย แล้วก็ใส่โซฟี่ไปด้วย โซฟี่ก็พูดว่าให้พระราชินีเนี่ยฝันเห็นพวกเรา และพอพระองค์เนี่ยตื่นขึ้นมาก็เจอโซฟี่อยู่ที่นอกหน้าต่าง หลังจากนั้นโซฟี่ก็จะเรียกยจลเดินเข้ามาหา พร้อมกับคำนับและกล่าวขอความช่วยเหลือ และโซฟี่เนี่ยก็ได้สอนกับยจลด้วย เรื่องของการใช้ศัพท์ชั้นสูง หรือศัพท์ในการพูดคุยกับพระราชินีนั่นเองครับ ต่อมาภาพก็ตัดมาที่พระราชวัง และก็เผยให้เห็นว่าทั้งสองคนเนี่ยกำลังตบตาและลักลอบเข้าไปยังหน้าต่างของห้องพระราชินี และยจลเนี่ยก็ฟังเสียงของพระราชินี แล้วก็หาห้องพระราชินีจนเจอ ต่อมาก็นำโซฟี่เนี่ยไปยืนที่ข้างหน้าหน้าต่าง หลังจากนั้นยจลก็เริ่มการเป่าฝันร้ายให้กับพระราชินี และพระองค์เนี่ยก็ทรงฝันร้ายตามแผนเลยครับ จนพระราชินีนั้นสะดุ้งตื่น แล้วคนนี้ก็โผล่เข้ามา ผมไม่แน่ใจว่าต้องเรียกว่าอะไร ขอเรียกว่าองค์หญิงแล้วกันนะครับ เขามีชื่อว่าแมรี่ ก็เปิดไฟเข้ามาดูพระราชินี พระราชินีก็กล่าวกับแมรี่ว่า พระองค์เนี่ยทรงฝันร้ายน่ากลัวมากๆเลย และพร้อมบอกชื่อของยักษ์ว่ายักษ์จอมเขมือบยักษ์กินตับไต แต่แล้วก็คิดชื่อยักษ์อีกตัวหนึ่งไม่ออก แล้วก็มีเสียงกระซิบของโซฟี่พูดออกมาว่ายักษ์แร่เนื้อ แล้วพวกเขาก็ได้หันไปนอกหน้าต่างนะครับ แต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไร และพระราชินีเนี่ยก็ได้เล่านะครับว่ายักษ์พวกนี้เนี่ยมันลักพาตัวเด็กแล้วก็เอาไปกิน เป็นยักษ์ที่ดุร้ายมาก สักพักแมรี่ก็ได้อ่านหนังสือพิมพ์ แล้วก็ตกใจเอา มากๆเลยเพราะว่ามันดันมีข่าวเด็กหายไปในช่วงเวลากลางคืนแล้วก็ตามหาตัวไม่เจอแล้วก็เอาให้พระราชินีอ่านนะครับแล้วราชินีเนี่ยก็บอกให้แมรี่ว่าไปเปิดผ้าม่านหน่อยแล้วพวกเขาเนี่ยก็ต้องตกใจเมื่อเจอกับโซฟี่ที่หน้าต่างแล้วราชินีเนี่ยก็ทรงไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยแล้วถามกับทหารรักษาพระองค์คนนี้มีชื่อว่าทิปส์เธอเห็นเหมือนกันไหมทิปส์ก็ตอบว่ามีครับราชินีก็ถามโซฟี่ว่าหนูมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงยักษ์เอาหนูมาไว้ใช่ไหมโซฟี่ก็ตอบกลับว่าใช่ค่ะพระองค์แล้วเขาก็อยู่ข้างหลังสวนนี้แล้วด้วยเขาเสกฝันให้กับพระองค์แล้วทิปส์เนี่ยก็ได้เดินกลับมาแล้ววอบอกกับเหล่าทหารว่าส่งกำลังมาที่หน้าต่างติดสวนของพระราชินีและพระราชินีเนี่ยก็พูดกับโซฟี่ว่าเธอมีแผนการเธอต้องการฉันและโซฟี่ก็บอกว่าใช่ค่ะให้เรียกเขาได้หรือยังคะพระราชินีก็ตอบว่าตกลงโซฟี่เนี่ยก็พูดด้วยความเป็นห่วงว่าสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายเขานะคะโซฟี่ก็ได้หันกลับไปและตะโกนหายจลอให้ออกมาแล้วหลังจากนั้นยจลอก็เดินออกมาพร้อมกับมีเหล่าทหารนะครับที่จ่อปืนใส่เขาอยู่ราชินีเนี่ยก็บอกให้ทิปส์ว่าสั่งให้ทหารลดอาวุธและก็เป็นไปอย่างนั้นแหละครับทิปส์ก็สั่งการทหารหลังจากนั้นยจลอก็เดินเข้ามาพูดกับพระราชินีว่ากระหม่อมมาเพื่อขอความช่วยเหลือแล้วภาพก็ตัดมาที่แมรี่กำลังแต่งตัวให้กับโซฟี่แล้วหลังจากนั้นพระราชินีและโซฟี่ก็ได้เดินมายังห้องรับประทานอาหารและภาพก็เผยให้เห็นว่ายจลอเนี่ยเดินเข้ามาด้วยความยากลำบากมากเพราะตัวเขาเนี่ยสูงเกินไปหลังจากนั้นก็มานั่งที่โต๊ะและพวกเขาก็ได้เริ่มทานอาหารกันยจลอก็พูดออกมาว่าอร่อยขนาดนี้ลาขาดแล้วแตงไส้ไหลแตงไส้ไหลก็คืออาหารที่เขากินอยู่ประจำนั่นเองครับแล้วทหารเนี่ยก็มีการเสิร์ฟชาให้ด้วยแล้วหลังจากที่ยจลอเนี่ยได้กินชาเข้าไปนะครับเขาก็ได้พ่นออกมาเลยพร้อมกับบอกว่ามันไม่อร่อยเพราะเขาชอบกินฟร็อกสกอตเทอร์แล้วเขาเนี่ยก็ได้เอาติดมือมาด้วยเลยจะขอเป็นของขวัญให้กับคนที่อยู่ในนี้ได้ทดลองกินหลังจากนั้นทิปส์เนี่ยก็บอกกับพระราชินีว่าผู้บัญชาการทุกเหล่าทัพได้เดินทางมาถึงแล้วและพวกเขาเนี่ยก็ได้เดินมาหลายคนเลยทีเดียวพระราชินีเนี่ยก็สั่งการว่าพวกเราจะไปยังดินแดนยักษ์ในอีก10ชั่วโมงยักษ์พวกนั้นจะได้เวลาออกล่าอีกครั้งและฉันต้องการที่จะหยุดมันแล้วยจลอเนี่ยก็รินฟ็อกซ์กอตเทอร์ให้กับทุกคนเลยนะครับแล้วก็เอาไปเสิร์ฟทุกคนแต่แล้วทุกคนเนี่ยก็ต้องประหลาดใจนะครับเพราะว่าฟ็อกซ์กอตเทอร์เนี่ยฟองฟู่มันกลับด้านหรือฟองฟู่มันลงนั่นเองนะครับแล้วพวกเขาก็เริ่มกินขนาดหมายังกินเลยครับแล้วพวกเขาเนี่ยก็เริ่มรู้สึกแปลกๆขนาดหมาก็ยังรู้สึกเหมือนกันนะครับ <laughs> แล้วทิปส์เนี่ยก็เริ่มตดไปคนแรกหลังจากนั้นทุกคนเนี่ยก็เริ่มตดไม่เว้นแต่พระราชินีและก็หมาอีก3ตัวด้วยนะครับตดทุกคนเลยแล้วพระราชินีก็พูดด้วยความฮึกเหิมว่าไปดินแดนยักษ์กันหลังจากนั้นภาพก็ตัดมายจลอเนี่ยวิ่งนำหน้าไปยังดินแดนยักษ์และก็มีเฮลิคอปเตอร์บินตามไปหลายลำเลยทีเดียวนะครับแล้วเขาเนี่ยก็ได้เข้าไปสู่ดินแดนยักษ์ได้สำเร็จแล้วยจลอก็บอกกับเหล่าทหารว่าให้รอที่หน้าประตูตรงนี้ก่อนแล้วหลังจากนั้นยจลอก็กลับมายังห้องแห่งความฝันแล้วเขาเนี่ยก็จะเอาฝันร้ายไปให้กับพวกยักษ์ร้ายต่อมาภาพก็ตัดมาที่ที่ยักษ์เหล่านั้นเนี่ยกำลังนอนหลับอยู่แล้วระหว่างที่ยจลอเนี่ยเขากำลังจะเริ่มการพ่นฝันร้ายนะครับเขาก็ได้คิดได้ว่าเขาเนี่ยได้ลืมทำเป็ดไว้ที่บ้านพระราชินีแล้วเขาเนี่ยก็ได้โทษตัวเองนั่นนี่นู่นนั่นนะครับแล้วต่อมาก็หันมาดูที่โหลมันก็ได้หายไปเพราะว่าโซฟี่เนี่ยถือโหลไว้แล้วก็วิ่งไปที่ยักษ์พวกนั้นแล้วก็ไปยืนตรงกลางวงเลยนะครับหลังจากที่เขากำลังจะเปิดโหลอยู่นั้นยักษ์จอมเขมือบก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วโซฟี่เนี่ยก็รีบโยนโหลให้มันแตกเลยนะครับและความฝันเนี่ยมันก็วิ่งไปเรื่อยเลยจะไปเข้าร่างกายของพวกยักษ์ที่กำลังนอนหลับอยู่แล้วยักษ์พวกนั้นเนี่ยก็ได้ฝันร้ายกันร้องห่มร้องไห้ต่างๆนานาคงจะเป็นฝันร้ายมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วยักษ์จอมเขมือบเนี่ยกำลังจะต่อยโซฟี่ยจลอเนี่ยก็ได้มาขวางทันแล้วบอกให้โซฟี่เนี่ยหนีไป แล้วยจลก็บอกกับยักษ์จอมเขมือบว่ามันจบแล้วเพื่อน มันถึงเวลาที่ต้องหยุดแล้ว นั่นก็เพราะว่ายักษ์จอมเขมือบเนี่ยเขาได้ทำการล่าเด็กมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับเพราะเขาเนี่ยชอบกินเนื้อมนุษย์มาก แล้วขณะที่ยักษ์จอมเขมือบกำลังที่จะต่อยใส่ยจลระหว่างนั้นก็มีเฮลิคอปเตอร์ปล่อยเชือกมาตรึงแขนของยักษ์จอมเขมือบไว้ แล้วก็ขาด้วยจะทำให้เขาเนี่ยล้มลง และเฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็ได้เริ่มการจับยักษ์ร้ายพวกนี้ มันก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับเพราะว่ายักษ์พวกนั้นเนี่ยยังไม่ตื่นและก็ฝันร้าย พร้อมกับทั้งอาละวาดแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเฮลิคอปเตอร์ก็ได้ทำการจับยักษ์พวกนี้สำเร็จแล้วก็พาพวกเขาเนี่ยบินออกไป จากนั้นยจลก็ยิ้มด้วยความดีใจ และภาพก็ตัดมาที่เฮลิคอปเตอร์ พวกเขาก็ได้ปล่อยยักษ์ลงทะเล แล้วก็อย่างที่ว่านะครับยักษ์พวกนี้เนี่ยเขากลัวน้ำมากคงทรมานน่าดู หลังจากนั้นยักษ์ร้ายพวกนี้ก็ได้ขึ้นเกาะ แล้วยังไม่พอพวกทหารเนี่ยก็ปล่อยแตงนะครับที่ยักษ์พวกนี้เนี่ยไม่ได้ชอบแต่ยจลเนี่ยดันชอบนะครับลงมาแบบเต็มท้องฟ้าเลย และพระราชินีเนี่ยก็ได้ส่งเมล็ดแตงให้เพื่อเป็นอาหารอย่างเดียวให้พวกเขากินทรมานกว่าอยู่ในคุกอีกครับแบบนี้ <laughs> แล้วพวกเขาก็ต้องหัดอยู่กับมันให้ได้ แล้วภาพก็ตัดมาที่โซฟี่กำลังนอนอยู่ แล้วก็มีแมรี่เนี่ยแหละครับมาปลุก แล้วทิปส์เนี่ยก็ได้เดินมาพร้อมอรุณสวัสดิ์โซฟี่ด้วย แสดงว่าตอนนี้โซฟี่เธอได้เป็นเด็กของราชินีแล้วนั่นเอง แล้วภาพก็ตัดมาที่ณดินแดนแห่งยักษ์ยจลเนี่ยก็ได้ปลูกผลไม้หลากหลายเลยนะครับ รวมถึงแตงไส้ไหลด้วย และโซฟี่ก็ได้กระซิบเบาๆ
อรุณสวัสดิ์ ยจล.
แล้วยจรเนี่ยก็ได้ยินนะครับ พร้อมกับยิ้มใหญ่เลย แล้วเรื่องนี้เนี่ยก็ได้จบบริบูรณ์